Chayapa Diary
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไซก็อยู่ที่ North Star Valley หรือชื่อภาษาไทยก็คือหุบเขาดาวเหนือค่ะ อยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะไซก็จะมารีวิวที่พักที่ North Star Valley ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องนำรถของเรามาจอดไว้ที่วัดเทพารามนะคะ ซึ่งอยู่หน้าปากซอยที่เราจะเข้าไปที่พักค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นนั่งรถสองแถวของชาวบ้านขึ้นไป ค่าใช้จ่ายส่วนนี้จะคนละ 40 บาทนะคะ ทางขึ้นก็จะชันนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างแคบด้วยค่ะ พอไปถึงนะคะ ก็จะมีพนักงานคอยต้อนรับเราอยู่ น่ารักมากๆเลยค่ะ ลงไปที่พักกันดีกว่า ทางเดินค่อนข้างชัน แล้วก็ตอนที่ฝนตกนะคะ ค่อนข้างจะลื่นนิดหน่อยให้เราเดินอย่างระมัดระวัง วิวจากในห้องพักนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราสามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศาใสๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก มีแอร์เคลื่อนที่ แล้วก็มีน้ำให้2ขวด จุดที่ control ไฟก็จะอยู่ตรงนี้เลย ที่พักนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ glamping ก็คือการนอนแคมปิ้งแบบที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว ตอนนี้นะคะไซก็มาทานเมนูจานเมื่อกี้เรียกว่าสวนดอกไม้ดาวเหนือ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะไซสั่งเป็นกาแล็กซี่ แล้วก็ดราก้อนไฟค่ะ บรรยากาศดีมาก เป็นที่ที่น่ามาฮันนีมูนมาก หรือมากับคนรักน่าจะฟินมากเลยค่ะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะ เราก็สามารถนอนดูดาวจากบนเตียงของเราได้เลย ถ้าฟ้าเปิด เราก็จะมองเห็นดาวแบบชัดเจนนะคะ ค่ะ ส่วนคืนนี้ทรายขอตัวนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไงคอยมาดูกันใหม่ Morning ค่ะทุกคนเช้าแล้ว ค่ะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูในถุงนี้กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็น ผ้าเช็ดหน้าเช็ดผม เขาก็ทำมาแบบ น่ารักเนาะดูสิ ผ้าเช็ดตัวนะคะ หมวกคลุมอาบน้ำ ไม้ปั่นหู แล้วก็มีแปรงสีฟันด้วย นอกจากจะมีแปรงสีฟันแล้วยังมียาสีฟันด้วยนะคะ น่ารักมาก ได้ฤกษ์เวลาอาบน้ำกันแล้ว
ในห้องน้ำนะคะก็จะมีเจลอาบน้ำ แชมพู แล้วก็ครีมนวดนะคะ
การอาบน้ำก็จะอาบ outdoor แบบนี้เลยทุกคน ซึ่งมันฟินมาก แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว ที่นี่ก็จะให้เช็คอินได้ตอนบ่าย 3 โมงครึ่ง แล้วก็เช็คเอาท์ตอน 10 โมงนะคะ พอ 10 โมงทรายก็เลย มาทานข้าวด้านบนอาหารเช้านะคะ ทานได้ถึง 10 โมงเช้า แล้วอาหารเช้านะคะ ก็จะจัดเซตสวยงามแบบนี้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานแล้วก็ อร่อยด้วยค่ะ มีให้เลือกกินเยอะมาก อิ่มจริงๆค่ะ ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของที่นี่นะคะ ก็คือชิงช้าค่ะ เราจะรู้สึกเหมือนเราได้นั่งชิงช้าลอยฟ้าเลย ถ้าหันหน้าออกไปทางภูเขานะคะ ด้านล่างก็จะเป็น เหมือน Bird Eye View ป่ะ มันดูแบบ สูง ฟินน่ะ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาร้านนะคะ เราสามารถเล่นเองได้ตามอัธยาศัยเลย แต่ว่าถ้าเราหัน หลังออกไป หันหน้าไปทางภูเขานะคะ เราต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกให้ เพราะว่าจะได้เซฟกับตัวเราด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ทรายฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ ถ้าชอบที่เที่ยวที่พักสวยๆ ยังไงเดี๋ยวทรายจะ เอามาแบ่งปันในมุมมองของทรายนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกัน ที่สำคัญนะคะ การได้ไปด้วยตัวเองมันก็ดีกว่า แล้วก็ฟินกว่าการที่มาดูวิดีโอ แต่ว่าหวังว่าสิ่งนี้จะเป็น ตัวช่วยเล็กๆในการตัดสินใจของทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ